กันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไป Nether ให้ดูกันครับ Nether หรือว่าเรียกว่าไปนรกก็ได้ครับ
แต่ผมยังไม่รู้ครับเซิร์ฟไหน
ก็เป็นเซิร์ฟของคุณกันนะครับ หรือว่าจะเอาไปเซิร์ฟผมเหรอครับ
เซิร์ฟนี้เหรอครับ
เขาตอนนี้เขายังไม่รู้ครับ ก็เราจะไปแล้วครับในเซิร์ฟของคุณกัน นะครับ ก็ ซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็น Nether เล็กๆนะครับ อยากทราบว่าคุณปรับแบบมีมอนไหมครับ จะ
ไม่ได้ปรับครับ
ไม่แบบจะไม่เห็น pig ซอมบี้นะครับ มันจะมีแค่ซอมบี้แล้วก็คนมีพวก monster นะครับ และเราจะ ไปกันนะครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่เซิร์ฟคุณกันแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเซิร์ฟนี้ถือว่าเรียกว่าเจริญนะครับ เจริญเยอะมาก
โอเค
แล้ว lag นะครับเพราะของมันเยอะมาก แล้วผมขอไปเอาดาบของผมก่อนนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วมัน bug อย่างนี้เลยครับของผมอะนะครับ bug เห็นข้างในใครขุดอะไร ทะลุลงปุโป่งนะครับ ข้างล่างนี่มี iron นะครับ เมื่อกี้เห็นเลยครับ ก็ขอเอาของของผมก่อนนะครับ ผมเก็บของไว้ครับ อันนี้ใครเอามาก็ไม่รู้ครับผมเอามาจากไหนผมยังไม่รู้เลยอ้าวเฮ้ย ไม่ใช่ bug อันนี้ สงสัยจะมีคนอื่นมาเล่นนะครับ
พังละ
ก็เราจะเอาไปแค่นี้ครับ พอได้มาจากนี้ของมันจะได้เยอะมากเลยครับ ไปครับ
แล้วนี่ครับผมขอทำที่
คุณเตรียมอุปกรณ์มายังเหรอครับ
เตรียมหมดแล้วครับ
เอาแล้วครับวางเลยครับ จะไปกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวครับผมจะทิ้งขยะก่อน
เอาเร็วๆนะครับ เรามานอนก่อนนะครับ
ไม่ต้องนอนนะ
ผมนอนก่อนนะครับ
แต่พอเช้าเดี๋ยวก็ไม่ได้ค่ะผมดี
เดี๋ยวเราจะนอนก่อนครับ พอไป Nether ปุ๊บแล้วมันจะมืดปั๊บเลยครับ ผมจะอ้าวคุณเอาเออใช่คุณไป Nether มาแล้ว คุณทิ้งหินนรกทำไมอะครับ อยากทราบครับ ว่าคุณทิ้งหินนรกทำไม
แต่ผมไม่เคยทำ
เพราะว่าเสียงเกมผมเบานะครับ
ว่าผมไม่เคย
นะครับ ผมเกือบปิดทั้งหมดเลยครับ เสียงเกมผมดังแล้วครับ ตอนนี้เสียงเกมดังกว่าคนพูดอีกครับ พูดจริงๆนะ ไม่ได้มีปากมาแค่ขยับครับ อ้าว สร้างตรงไหนวะ ตอนนี้เหมือนเราจะสร้างไปแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะถูกหรือเปล่าครับ อันนี้แหละครับ
ครับแต่ยังไม่ได้ใส่ อะไรดวงตา
ยังไม่ได้ใส่บล็อกอันนั้นเลยครับ อันนี้นะครับ
เปล่าครับมอนเตอร์มาถึงแล้ว
กรุณามาใส่ครับ
ว้าว
ผมค่าให้ครับ
ผมไม่มีดวงตา
ไปคราฟมาสิครับ ผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
ผมหนีก่อน ผมจะคายด้วย
คุณก็ไปคราฟมาสิครับ
ใช้อะไร
แล้วไหนบล็อกอันนั้นเหรอครับคุณครับมาหรือยังครับ
มันต้องใช้อะไรวะผมจำไม่ได้
ผมดูก่อนครับผมดูให้มันอยู่ตรงไหนครับ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยครับอยากรู้อ๋อดูครับอยู่ตรงไหนนี่ไงครับเจอแล้วครับ
โอ้ครับเจอแล้วครับ
diamond 3อันกับ iron 6อันครับ ครับแค่นี้เลยครับ
โอ้ผมมาแล้วมา24 อันเนี่ย
เอาเลยครับ iron นี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ
แล้วมองนะครับ
เร็วๆนะหน่อยนะครับ
ได้มาแล้วครับ
เร็วนะครับ เพราะผมขี้เกียจพูดนะครับเร็วเร็วหน่อยครับไปกันเอ้าปิดประตูทำไมล่ะ
เออ
โถ่เอ้ยอัดคลิปอยู่วะเนี่ย เราอัดอยู่หรือเปล่าวะใช่ครับอัดอยู่ แล้วแหลกนะครับแหลกครับ ไม่ทราบว่าใครมาวางประตูเล่นตรงนี้ครับอ้าวตกตรงนี้อีกแล้วครับ
เฮ้ย
ตกโคตรบ่อยเลยครับ
ทำไมมาไม่ได้
มาอยู่ไหนอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ ขุดที่ขุด ขุดที่ผมไม่เห็นเลย อ๋อ ขุดเอามันออกมาดีครับ ได้แล้ว บุ๊บเดี๋ยวผมทำให้ เห็นหรือยังครับ
เห็นไหมครับ
เอาละครับจะไปแล้วครับไปแล้วอุ๊ยทำไมไม่ได้ครับ ทำไมไม่ได้ครับ
ก็นี่นะครับมันติดดินเนี่ยครับ
ไหนครับ อุ้ยเต็มหน้าจอไปหมดเลยครับโอ้โหผิดแล้วครับ
โอ้โหมีคนทำผิดครับผมป่าทำ
ไอ้คุณทอยแน่เลยครับ
เออเนี่ยครับเขาทำ
เขาทำผิดนะครับ
เห็นมากระเด็นอยู่ที่ผมอะ
ใครเอาบล็อกทองไปครับ
ใครยิงธนูมา
เฮ้ยคุณมีบล็อกทองไหมครับ
ไม่เจอผมเลยโอ้
อยากทราบว่าคุณมีบล็อกทองหรือเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวผมไปครับเดี๋ยวผมทำให้ใหม่เลยดีกว่า ไอ้คุณทอยมันทำเละนะครับ อย่าไปสนใจนะครับ
ผมขอไปฆ่าบัวแล้วผมก็ไป ทำเนื้อบัว
เอาละครับแตกแล้วครับ เริ่มเปิดกล่องไม่ได้แล้วครับ อ้าวเมื่อกี้เจอทอง นี่เอาเฮ้ย ใช่เดี๋ยวเอาทองไป
ไปกันเลย
เอาหินโทมัสโตนไป ครับบล็อกทองก่อนครับ
ว่าพี่ทอยทำผิดไหมเนี่ยพี่เล็ก
ปึ๊บสองสาม สี่คุณทอยเขาทำผิดนะครับเขาทำไม่เป็นนะครับคุณทอยเขาก็ยังจะอวดนะครับเขาเป็นคนชอบอวดครับ คนขี้ตุนะครับ
เขาจะมา เขาจะเคยมาอวดอะไรผมเนี่ย
เดี๋ยวเขาก็มาครับเราจะได้ถ่าย EP ที่11กันแล้วนะครับ
อันนี้มีได้ที่อะไร
อันนี้ไม่ใช่ EP นะครับไอ้คุณกันเขาชอบมั่ว แล้วผมจะคาบล็อกทองมาทำไมวะ เดี๋ยวทำใหม่เลย1 2นี่ครับทำอย่างนี้นะครับเพื่อบางคนทำไม่เป็นนะครับดูครับดูไปครับทำอย่างนี้
ทำนะครับ
นี่ครับเอาบล็อกทองวางไปอย่างนี้ครับ
แต่
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ครับเนี่ย แล้วจากนั้นก็เอาไอ้บล็อกอันนี้มานะครับ เนี่ยไอ้บล็อกอันนี้ครับ
คุณไม่วอยยังวอยกันนั้นอยู่
ไอ้คุณกันมันทำอะไรก็ไม่รู้ครับ ไอ้บล็อกอันเนี้ยแหละครับ เนี่ย ไอ้บล็อกอันเนี้ยที่มันเหมือนดวงตาครับ เขาเรียกว่าบล็อกเอาเรียกคุณกัน บอกท่านผู้ชมหน่อย
ผมไม่น่าขึ้นเลย
ผมแหลกมากครับ ดูครับ กดทีไม่โดนขึ้น3อันเลยครับเวอร์ชันเก่ามาขึ้นแค่1อันนะครับ เอาครับ กดตอนนี้ถ้าเกิดกดมั่วเนี่ยมันขึ้น3อันเลยนะครับ เอาว่าเสร็จแล้วครับ ประตู Nether เอาไปกันแล้วฟึบมาแล้วครับ ถึงมา Nether แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี pig ซอมบี้มาครับ ไม่ทราบว่าคุณปรับแบบมีมอนไหมเนี่ย
ปรับครับ นี่ไง
เอาละครับ พอมา Nether ของ อันนี้ครับ pig ซอมบี้ครับ เนี่ยครับ มันจะเดาะของให้นะครับ เนี่ย เอาเนี่ยครับ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แหละครับ
มาเลย
ฟักทองก็ได้ครับ ผมได้ไปแล้วครับ เมื่อกี้ pig ซอมบี้จม Nether นะครับ โห มันโดดแต่ของไม่จำเป็นมาให้นะครับ
เออ
ของมันจะเป็นก็เดาะจริงเดาะจังนะครับ เอ้ยเดาะ obsidian มีมาจากไหนอะ
ไม่ใช่มา
ขุดไปก่อนขุดไปก่อน เอา ใช่เราเอา
มา
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ